ผมว่าหลายคนน่าจะคุ้นเคยกับเสียงเรียกเข้าที่มัน unique มากๆของ Skype นะครับ เมื่อก่อนเนี่ยอาจจะเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวันของผู้คนทั่วโลกนะครับ แม้ว่าทุกวันนี้เนี่ยเราอาจจะไม่ค่อยได้ยินเสียงนี้มานานแล้วนะครับ เพราะว่าในปัจจุบันเนี่ย Skype แทบจะลดบทบาทไปนะครับ มันมีแอปอื่นมากมายที่สามารถโทรหากันได้ทั่วทุกมุมโลกนะครับ ต้องบอกว่าเสียงแจ้งเตือนของ Skype เนี่ย มันไม่ได้เป็นเพียงสัญญาณการสื่อสารแบบธรรมดาธรรมดานะครับ แต่ว่า มันเป็นสัญลักษณ์ของการเชื่อมต่อผู้คนข้ามพรมแดนในยุคแรกเริ่มของอินเทอร์เน็ต แต่มันเกิดอะไรขึ้นกับ Skype ในทุกวันนี้นะครับ จากบริษัทที่เคยมีมูลค่า 8,500 ล้านดอลลาร์สหรัฐ สู่ การเป็นแค่แอปในเงามืดของ Microsoft Teams เรื่องราวของ Skype มีความน่าสนใจอย่างไรนะครับ ไปรับฟังกันได้เลยครับผม
Welcome to Geek Story. Powerful story. Inspire people.
สวัสดีครับผมดลธราดลจากดล Blog นะครับและนี่คือรายการ Geek Story นะครับ รายการที่จะมาเล่าเรื่องราวประวัตินักธุรกิจนักเทคโนโลยีเรื่องราวทางธุรกิจเทคโนโลยีที่น่าสนใจนะครับ วันนี้จะมาชวนคุย แอปตัวหนึ่งนะครับ ผมว่าย้อนกลับไปยุคเริ่มต้นของอินเทอร์เน็ตเนี่ยทุกคนต้องใช้มันนะครับในการเชื่อมต่อผู้คนทั่วโลก นั่นก็คือ Skype นั่นเองนะครับ จุดเริ่มต้นของ Skype เนี่ยมาจากประเทศเล็กๆอย่างเอสโตเนียนะครับ มันเป็นเวลาเพียงแค่ 12 ปีหลังจากการล่มสลายของสหภาพโซเวียตนะครับ ในช่วงเวลาที่เทคโนโลยีการสื่อสารเนี่ยกำลังเปลี่ยนผ่านครั้งใหญ่ มันมีผู้ประกอบการชาวสแกนดิเนเวีย 2 คน นั่นก็คือนิคลาส เซนสตอม และเจนัส ฟรีส ได้มองเห็นโอกาสในการปฏิวัติวงการสื่อสารแบบทางไกลนะครับ พวกเขาได้ร่วมมือกับนักพัฒนาชาวเอสโตเนีย 4 คนที่เป็นเพื่อนร่วมโรงเรียนกันนะครับ ได้แก่แยนทอลิน พลิสคอเซเซลู ทริโวแอนนัส และอาร์ตี้เฮลล่านะครับ เพื่อสร้างสรรค์สิ่งที่จะกลายเป็นแอปพลิเคชันที่มันจะเปลี่ยนโฉมหน้าการสื่อสารไปตลอดกาลนะครับ ก็ต้องบอกว่าในยุคที่การโทรศัพท์ทางไกลเนี่ย มันยังมีค่าใช้จ่ายที่สูงมากๆนะครับ และอินเทอร์เน็ตกำลังเริ่มแพร่หลาย ทีมผู้พัฒนาเหล่านี้เนี่ยมองเห็นโอกาสในการสร้างทางเลือกใหม่ให้กับผู้คนนะครับ อาร์ตีเฮลล่าหนึ่งในสถาปนิกทางเทคนิคของทีม Skype เนี่ยก็ได้เล่าว่า พวกเขาใช้เวลาเพียง 9 เดือนในการพัฒนาแนวคิดเริ่มแรกนะครับ สิ่งที่น่าสนใจก็คือไม่มีใครในทีมมีพื้นฐานด้านโทรคมนาคมเลยนะครับ ซึ่งมันกลับกลายเป็นข้อได้เปรียบ เพราะว่ามันทำให้พวกเขาเนี่ยคิดนอกกรอบและสร้างสรรค์สิ่งที่แตกต่างโดยสิ้นเชิงนะครับ แยนทาลินหนึ่งในวิศวกรผู้ร่วมก่อตั้งเนี่ยก็เล่าว่าก่อนที่จะเริ่มต้น Skype ทีมงานมีประสบการณ์มาจากการพัฒนาโครงการก่อนหน้านี้นะครับ โดยเฉพาะ Kazaa นะครับ ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มแชร์ไฟล์แบบ peer to peer ที่ได้รับความนิยมสูงมากในขณะนั้น นอกจากนี้พวกเขายังมีประสบการณ์ในการเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์มากว่าทศวรรษนะครับ ประสบการณ์เหล่านี้เนี่ยได้กลายเป็นรากฐานสำคัญในการพัฒนา Skype ในเวลาต่อมา ก็ต้องบอกว่าชื่อของ Skype เนี่ยมันมาจากคำว่า Sky Peer to Peer นะครับ ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงวิสัยทัศน์ของทีมผู้พัฒนานะครับที่ต้องการให้การสื่อสารเนี่ยเป็นไปอย่างไร้ขีดจำกัดเหมือนท้องฟ้านะครับ โดยพวกเขาเนี่ยใช้เทคโนโลยี Voice over IP ที่ให้ผู้ใช้เนี่ยสามารถโทรและรับสายผ่านอินเทอร์เน็ตได้นะครับ ก็ต้องบอกว่านวัตกรรมนี้เนี่ยถือเป็นการท้าทายธุรกิจโทรคมนาคมแบบดั้งเดิมอย่างสิ้นเชิงเลยก็ว่าได้นะครับ เพราะว่าพวกเขาสามารถเสนอทางเลือกที่ประหยัดกว่า และมันเข้าถึงได้ง่ายกว่าสำหรับการสื่อสารระหว่างประเทศนะครับ โอ้โห ถ้าย้อนกลับไปในยุคนั้นเนี่ยมันเป็นนวัตกรรมที่ถือว่า breakthrough วงการโทรข้ามประเทศเลยก็ว่าได้นะครับ ความสำเร็จของ Skype เนี่ยมันเห็นได้ชัดเจนตั้งแต่วันแรกที่มันเปิดตัวนะครับ ด้วยยอดดาวน์โหลดสูงถึง 10,000 ครั้งในวันเดียวนะครับ ซึ่งถือเป็นตัวเลขที่น่าประทับใจมากในปี 2003 นะครับ ในยุคที่การดาวน์โหลดซอฟต์แวร์เนี่ยมันยังไม่แพร่หลาย และอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงมันก็ยังไม่ได้เป็นที่นิยมมากนักนะครับ การเติบโตแบบก้าวกระโดดเนี่ยทำให้ภายในปี 2005 Skype มีผู้ลงทะเบียนใช้งานถึง 59 ล้านคน และมียอดดาวน์โหลดมากกว่า 182 ล้านครั้งทั่วโลก ปัจจัยสำคัญที่ทำให้ Skype เติบโตอย่างรวดเร็วก็คือ ธรรมชาติของผลิตภัณฑ์นะครับที่มันต้องอาศัยการบอกต่อ ผู้ใช้เนี่ยจำเป็นต้องชักชวนเพื่อนและครอบครัวให้ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน เพื่อที่จะสามารถติดต่อสื่อสารกันได้นะครับ ซึ่งกลยุทธ์การเติบโตแบบไวรัลนี้เนี่ยทำให้ Skype กลายเป็นหนึ่งในแอปพลิเคชันยุคแรกๆนะครับที่ประสบความสำเร็จในการสร้างเครือข่ายผู้ใช้งานขนาดใหญ่ โดยแทบไม่ต้องลงทุนด้านการตลาดเลยด้วยซ้ำนะและความสำเร็จอันรวดเร็วนี้เนี่ยมันก็ดึงดูดความสนใจจากนักลงทุนรายใหญ่นะครับ ในปี 2005 เนี่ย eBay ตอนนั้นภายใต้การนำของ Meg Whitman เนี่ยก็ได้ซื้อ Skype ในราคา 2,600 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับ โดยเธอเนี่ยมีวิสัยทัศน์ที่จะผสานการสื่อสารเข้ากับการซื้อขายออนไลน์นะครับ แม้จะมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์มากมายนะครับถึงความเหมาะสมของราคา แต่วิทแมนเองเนี่ยเชื่อว่า eBay ได้ซื้อผู้นำด้านการสื่อสารด้วยเสียงในระดับโลก พร้อมโอกาสในการผนึกกำลังกับ PayPal และ eBay ก็ต้องบอกว่าภายใต้การดูแลของ eBay เนี่ย Skype ก็ยังคงเติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับในแง่ของจำนวนผู้ใช้และรายได้จากการโทร แต่การผนึกกำลังระหว่าง 2 บริษัทเนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นไปตามคาดหวังนะครับ จอห์น โดนาโฮซึ่งเข้ารับตำแหน่งประธานและ CEO ของ eBay ในปี 2008 เนี่ยมองว่าทั้ง 2 แพลตฟอร์มมันไม่ได้ synergy อย่างแท้จริงนะครับ รวมถึงระหว่าง Skype กับธุรกิจอื่นๆของ eBay ส่งผลให้ในปี 2009 เนี่ย eBay ตัดสินใจขายหุ้นส่วนใหญ่ให้กับ Silver Lake นะครับซึ่งเป็นบริษัทเงินทุนส่วนบุคคลในราคาประเมิน 2,750 ล้านดอลลาร์สหรัฐ โดย eBay เนี่ยยังคงถือหุ้นอยู่ 30% นะครับ และช่วงเวลาภายใต้การบริหารของ Silver Lake เนี่ย ถือเป็นยุคที่ Skype มีอิสระในการพัฒนาผลิตภัณฑ์มากขึ้นนะครับ เมื่อถึงสิ้นปี 2009 เนี่ย Skype มีผู้ลงทะเบียนเกือบ 500 ล้านคนนะครับ โดย 105 ล้านคนเนี่ยเป็นผู้ใช้ที่เชื่อมต่อเป็นประจำนะครับ และภายในปี 2010 ตัวเลขนี้เนี่ยก็เพิ่มขึ้นเป็น 560 ล้านคน พร้อมกับการสนทนาด้วยเสียงและวิดีโอมากกว่า 207,000 ล้านนาทีนะครับ และจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญเนี่ย มันเกิดขึ้นในปี 2011 นะครับ เมื่อ Microsoft ภายใต้การนำของ Steve Ballmer เนี่ยเข้าซื้อ Skype ในราคา 8,500 ล้านดอลลาร์นะครับ ท่ามกลางข่าวลือที่ว่า Google และ Facebook เนี่ยก็สนใจที่จะซื้อกิจการเช่นกันนะครับ Microsoft เองเนี่ยมีแผนที่จะผนวก Skype เข้ากับผลิตภัณฑ์ต่างๆ เช่น Xbox Outlook และสมาร์ทโฟนนะครับ โดย Tony Bass CEO ของ Skype ในขณะนั้นเนี่ย ได้ประกาศเป้าหมายที่ท้าทายนะครับในการที่จะเข้าถึงผู้ใช้ 1,000 ล้านคนต่อวัน แม้ว่า Microsoft เนี่ยจะทุ่มเททรัพยากรมหาศาลให้กับ Skype นะครับ แต่สภาพการแข่งขันในตลาดการสื่อสารออนไลน์เนี่ยมันก็เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วนะครับ ตอนนั้นเนี่ยมันได้เกิด WhatsApp ขึ้นนะครับ ซึ่งมันเป็นแอปพลิเคชันที่เรียบง่ายและใช้งานง่ายกว่าเยอะนะครับ และได้กลายเป็นผู้นำด้านการสื่อสารบนมือถือ ด้วยจำนวนผู้ใช้ที่เพิ่มขึ้นจาก 1,000 ล้านคนในปี 2017 เป็น 2,000 ล้านคนในปี 2020 ก็ต้องบอกว่าความซับซ้อนของ Skype และการพัฒนาที่ช้ากว่าคู่แข่ง มันเป็นปัจจัยสำคัญมากๆนะครับที่ทำให้ผู้ใช้จำนวนมากเนี่ยเลือกที่จะเปลี่ยนไปใช้แพลตฟอร์มอื่น ในขณะเดียวกัน Microsoft เองก็ได้เปิดตัว Microsoft Teams ในปี 2016 นะครับ เพื่อตอบโต้การเติบโตของ Slack ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มการสื่อสารสำหรับองค์กรที่กำลังได้รับความนิยมนะครับ แม้ว่า Microsoft เนี่ยจะพยายามแยกกลุ่มเป้าหมายระหว่าง Microsoft Teams และ Skype นะครับ แต่ในทางปฏิบัติเนี่ย Teams ก็ได้กลายเป็นคู่แข่งโดยตรงของ Skype นะครับ และการระบาดของไวรัสโควิด -19 ในปี 2020 เนี่ยมันก็เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญนะครับที่ทำให้เห็นชัดเจนว่า Skype เนี่ยมันไม่ใช่ตัวเลือกแรกสำหรับการประชุมทางไกลอีกต่อไปนะครับ เมื่อผู้คนทั่วโลกเนี่ยต้องทำงานและเรียนจากที่บ้านนะครับ แอปพลิเคชันที่ได้รับความนิยมสูงสุดเนี่ยกลับเป็น Zoom และ Teams ทั้งเรื่องของความง่ายในการใช้งานและการตอบสนองที่รวดเร็วต่อความต้องการของผู้ใช้ในช่วงวิกฤตนะครับ ทำให้ Zoom เนี่ยได้กลายเป็นผู้นำตลาดการประชุมออนไลน์อย่างรวดเร็วมากๆนะครับ ซึ่งตัวเลขเนี่ยมันก็สะท้อนให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงนี้อย่างชัดเจนนะครับ ในเดือนกรกฎาคมปี 2019 เนี่ย Teams มีผู้ใช้งานประจำวัน 13 ล้านคน และเพิ่มเป็น 20 ล้านคนในเดือนพฤศจิกายนนะครับ ในช่วงการระบาดของไวรัสโควิด -19 เนี่ย ตัวเลขนี้เนี่ยพุ่งขึ้นเป็น 44 ล้านคนในเดือนมีนาคมปี 2020 และเพิ่มขึ้นเป็น 75 ล้านคนในเดือนเมษายนของปีเดียวกันนะครับ ในขณะที่ Skype เนี่ยมีผู้ใช้ประจำวันเพียง 40 ล้านคนในช่วงเวลาเดียวกันนะครับ ก็ต้องบอกว่าการแข่งขันที่รุนแรงและการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของผู้ใช้เนี่ย ก็ทำให้ Skype ต้องปรับตัวครั้งใหญ่นะครับ Microsoft เองเนี่ยก็ได้เพิ่มฟีเจอร์ใหม่ๆนะครับ เช่นการเพิ่ม Virtual Background และการรองรับผู้เข้าร่วมประชุมได้มากขึ้น แต่การพัฒนาเหล่านี้เนี่ยมันก็ยังไม่เพียงพอที่จะแข่งขันกับนวัตกรรมของคู่แข่งนะครับ แต่ถ้าพิจารณาถึงเบื้องหลังที่ Skype เนี่ยไม่สามารถเติบโตได้เนี่ย ก็ต้องบอกว่ามันคือเรื่องราวของเทคโนโลยีด้วยนะครับ เพราะว่าสิ่งที่ทำให้ Skype ยอดเยี่ยมในอดีตเนี่ยก็คือเทคโนโลยี peer to peer นะครับ ซึ่งถ้าสังเกตดีๆเนี่ย Skype จะทำงานได้ดีบนแล็ปท็อปและเดสก์ท็อปนะครับ ในขณะที่การทำงานบนอุปกรณ์พกพาเนี่ยพวกเขาทำงานได้แย่มากๆนะครับ เมื่อเทียบกับคู่แข่งที่มีอยู่มากมายในตลาด แม้ว่าในปี 2013 เนี่ย Microsoft ก็ได้เปลี่ยนสถาปัตยกรรมเบื้องหลังของ Skype จาก Peer to Peer ไปยังเซิร์ฟเวอร์คลาวด์แทน แต่มันก็ไม่สามารถทำได้ดีพอนะครับ สุดท้ายพวกเขาก็ไม่สามารถต่อกรกับแอปใหม่ๆ ที่พัฒนาบนพื้นฐานเทคโนโลยีใหม่ๆได้นะครับ ปัจจุบันเนี่ย Skype ยังคงมีผู้ใช้ประจำวันกว่า 36 ล้านคนนะครับ แม้มันจะเป็นตัวเลขที่น้อยลงมากๆนะครับ เมื่อเทียบกับในยุครุ่งเรือง แต่มันก็แสดงให้เห็นนะครับว่ามันยังมีผู้ใช้งานที่ยังจงรักภักดีต่อ Skype นะครับ Microsoft เองเนี่ยก็ยังคงพยายามปรับปรุงและพัฒนาแพลตฟอร์มนี้นะครับ โดยเฉพาะการประสานรวมเข้ากับ Bing Chatbot ที่ใช้เทคโนโลยี Generative AI นะครับ บทเรียนสำคัญจากการเดินทางของ Skype คือ การที่แม้จะเป็นผู้นำตลาดและมีทรัพยากรมหาศาลนะครับ แต่ถ้าพวกเขาไม่สามารถปรับตัวให้ทันกับความต้องการของผู้ใช้และการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยี มันก็อาจจะสูญเสียตำแหน่งผู้นำได้อย่างรวดเร็วนะครับ การที่ Skype เลือกที่จะเพิ่มความซับซ้อนให้กับผลิตภัณฑ์ แทนที่จะรักษาความเรียบง่ายและคงประสิทธิภาพไว้เนี่ย มันก็ทำให้เปิดโอกาสให้คู่แข่งเข้ามาแย่งชิงส่วนแบ่งการตลาดได้นะครับ ในทุกวันนี้นะครับ ผู้ก่อตั้ง Skype แต่ละคนเนี่ยก็ได้นำประสบการณ์และความสำเร็จรวมถึงเงินทุนของพวกเขา ไปต่อยอดในการสร้างนวัตกรรมใหม่ๆนะครับ อาร์ตี้เฮลล่าได้ก่อตั้ง Starship Technology นะครับ บริษัทด้านการจัดส่งด้วยหุ่นยนต์อัตโนมัติที่กำลังเปลี่ยนโฉมหน้าอุตสาหกรรมการจัดส่งสินค้านะครับ นิคลาสเซนสตอมนำประสบการณ์มาใช้ในการบริหาร Atomico บริษัทร่วมทุนที่สนับสนุนสตาร์ทอัพรุ่นใหม่ๆนะครับ และแยนทาลินหันมาให้ความสำคัญกับการพัฒนา AI อย่างมีความรับผิดชอบนะครับ ผ่านการทำงานกับ Center for the Study of Existential Risk แม้ว่าในทุกวันนี้เนี่ย Skype จะไม่ได้เป็นแอปพลิเคชันยอดนิยมเหมือนในอดีตนะครับ แต่อิทธิพลของมันต่อวงการเทคโนโลยีเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่า Skype เนี่ยไม่เพียงเปลี่ยนวิธีที่ผู้คนสื่อสารกันข้ามพรมแดนนะครับ แต่พวกเขายังเป็นต้นแบบให้กับแอปพลิเคชันด้านการสื่อสารรุ่นต่อๆมานะครับ ทั้งในด้านเทคโนโลยี Voice over IP และการสร้าง community ผู้ใช้งานในระดับโลกนะ ท้ายที่สุดความสำเร็จของ Skype เนี่ยไม่ได้วัดจากจำนวนผู้ใช้งานในปัจจุบันเพียงอย่างเดียวนะครับ แต่วัดจากการที่มันเนี่ยได้บรรลุเป้าหมายในการทำให้การสื่อสารทางไกล เป็นเรื่องที่เข้าถึงได้สำหรับทุกคนนะครับ ดังที่กลุ่มผู้ก่อตั้งได้กล่าวไว้ว่า พวกเขาต้องการให้ผู้คนจำนวนมาก หลายล้านคน หลายร้อยล้านคน หลายพันล้านคน เข้าถึงการสื่อสารฟรีผ่านอินเทอร์เน็ต และพวกเขาก็ประสบความสำเร็จในเป้าหมายนั้นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ในทุกวันนี้แม้ว่าเสียงเรียกเข้าอันเป็นเอกลักษณ์ของ Skype เนี่ยมันอาจจะเงียบหายไปจากชีวิตประจำวันของผู้คนส่วนใหญ่นะครับ แต่มรดกที่ Skype ทิ้งไว้เนี่ยยังคงส่งผลกระทบต่อวิธีการที่เราสื่อสารกันในโลกดิจิตอลนะครับ เรื่องราวของ Skype เนี่ยก็ยังคงเป็นกรณีศึกษาที่สำคัญสำหรับนักพัฒนาและผู้ประกอบการรุ่นต่อไปนะครับ ในการสร้างนวัตกรรมที่ไม่เพียงแต่เปลี่ยนแปลงตลาด แต่ยังเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของผู้คนทั่วโลกนั่นเองครับผมสำหรับเรื่องราวของ Skype ใน EP นี้เนี่ยผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจเรื่องราวทางธุรกิจเทคโนโลยีและวิทยาศาสตร์ใหม่ๆที่มีความน่าสนใจก็สามารถติดตามมาได้นะครับทางช่อง Geek Forever Podcast ตอนนี้ก็มีอยู่ในแพลตฟอร์มหลักๆทั้ง Podbean Apple Podcast Google Podcast Spotify YouTube แล้วก็จะมีการอัปโหลดลงแพลตฟอร์ม Blockdit ในทุกๆตอนอยู่แล้วด้วยนะครับถ้ายังไงก็ฝากกด Follow ฝากกด Subscribe กันด้วยนะครับแล้วก็ยังมีอีกช่องทางหนึ่งในส่วนของ Line แอดที่ @tharadol @tharadhol สามารถแอดเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผมก็จะส่งสาระดีๆพอดแคสต์ดีๆให้ท่านเป็นประจำอยู่แล้วด้วยนะครับถ้าอย่างไงก็ฝากติดตามทางช่องทางต่างๆกันด้วยนะครับสำหรับใน EP นี้เนี่ยผมต้องขอลากันไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับผมสวัสดีครับ